ตัวนี้ลูกค้าชอบถาม เป็นตัวไฮไลท์มากเลย
อ่าตัวไฮไลท์
ลูกค้าชอบถามว่า อันนี้ไปใช้ยังไง แล้ววิธีการใส่มันใส่ยังไง
อ่า
แล้วใช้แบบไหนอ่า
อืม โอ
อันนี้จะเป็น
้ โอเคอ่ามาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านในกล่องนี้นะคะ เรามาดูสว่าน
อ่า
โรตารี่อันนี้ก่อนดีกว่าว่าสามระบบมันอะไรยังไงบ้าง
ได้ อ่าโอเคครับ
โอเค
พูดถึงสว่านโรตารี่สามระบบเนี่ยที่ช่างจะรู้ดี อ่า เพราะว่าตัวเนี้ยยี่สิบหกมิลแปดร้อยวัตต์
ยี่สิบหกมิลแปดร้อยวัตต์
ใช่ครับผม ถ้าพูดภาษาชาวบ้านเขาก็เรียกยี่สิบหก บี บาร์หรือยี่สิบหก บี เอฟ บี อ่า มันจะเป็นรุ่นไป
อ๋อ
อ่า
อืม
ส่วนสามระบบยังไง อันนี้จะเป็นเจาะไม้เจาะเหล็ก อ่าเป็นรูปดอกสว่านอย่างเดียวใกล้ๆเลยนะครับ
อืมแต่ อืมประมาณนี้
อันนี้จะเป็นเจาะไม้เจาะเหล็ก ส่วนตัวนี้ดอกสว่านกับรูปค้อนจะเป็นเจาะปูน
อืม
อ่า ส่วนรูปค้อนอย่างเดียวเนี่ย จะเป็นสกัด อ่า มันก็เลยจะเรียกว่าสามระบบ
อืม อ๋ออันนี้เวลาหมุนก็ก็กดกดปุ่มตรงนี้ก่อนเนาะ
อ่า กดกดปุ่มสีส้มแล้วหมุนใช่ครับ
แล้วก็เออ นี่คือล็อกนี้ไม่เคลื่อนไม่เคลื่อน
ไม่เคลื่อนใช่ครับ
เอ๊ะแล้วอันนี้คืออะไรคะเนี่ยแปลก
อ่าส่วนตัวนี้จะเป็นฟรีดอกฟรีดอกกรณีเราใช้อ่าดอกสกัดปากแบน
ๆอืม
สมมุติว่าปากแบนมันจะอยู่ท่านี้
อ่ะมีลองใส่ลองใส่
อ่าได้ได้ครับ นี่นี่บล็อกไว้ ดอกสกัดโรตารี่เนี่ยใส่ง่ายอ่า
อืม
ถ้าสมมุติว่ามันอยู่หมวดสกัดใช่ไหมครับอ่า
อือฮึ
มันจะหมุนดอกไม่ได้
อ่า
พอเราปรับมาหมวดฟรีดอกปั๊บ มันจะสามารถหมุนดอกได้เลย
อ๋อนี่หมุนอย่างนี้ได้เลยนะคะอ่า
ใช่ ถ้าเราสมมุติเราจะทำอยู่มุมเอียงสักประมาณนี้ เราแค่กดมามันจะ
อ๋อมุมเอียงมันช่วยอะไรถ้าสมมติเรา
จะล็อกละ อ่า มันก็เหมือนแบบช่วยในการสกัด
อ๋อ
อ่า บางคน
อ๋อล็อกล็อกมันไว้ในมุมนี้แล้วก็ให้มัน
ใช่ล็อก อ่า มันจะได้ทำลายได้ง่ายขึ้น
อ๋อ อ๋ออ๋อ
มันก็เรียก
คือปรับทิศทางได้ไม่ใช่อยู่แค่แนวดิ่งแล้วก็แนวนอนเนาะเอาแนวเฉียงก็ได้
ปรับที่ทาง ใช่ครับผม แนวเฉียงก็ได้ หรือบางคนปรับอยู่ท่านี้ก็ได้
อ๋อ
อ่าสกัดไป อ่า
โอ้เลิศนะคะเออ
และ อ่า ตัวนี้จะถอดเปลี่ยนหัวได้จะเป็นรุ่นนี้
อืมอืมถอดยังไงคะเวลาเปลี่ยนหัว
อ่าถอดเปลี่ยนหัวขอโทษเอาดอกสว่านออกก่อนนะครับ
ค่ะ อ๋อดึงดึงตรงนี้เข้าเวลาเปลี่ยนดอกอ่า
อ่าเนี่ย เปลี่ยนดอกแค่ดึงดึงอย่างเดียว
อ่า
แล้วเราก็ถอดดอกออกเลย ส่วนเวลาใส่ดอกเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรมัน
อ๋อ
เราแค่หาล็อกมาให้ตรงแค่นั้นเอง
อ่า
แล้วหมุนหมุนไปเรื่อยมันจะมีล็อก
หมุนไปเรื่อยๆอ๋ออันนี้เราขอลองขอลองหน่อย
แค่นั้นเอง ได้ครับผม
ลองลองก่อน
จะมีล็อก
ถ้าเรามันทะมัดทะแมงเหลือเกิน
อ่าถ้าการจับง่ายๆเนี่ยวางใส่เข่าอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อ่า ในการเปลี่ยนดอกมันจะช่วยลดแรงเรา มากขึ้น
วางใส่เขา
ไม่ไม่เอาขาเนี่ยวางท่านี้ก็ได้
อ๋อเอาขาวางอ่ะแล้วเราก็
จับ
ตะคริวจะกินนะคะ
โอเค ไม่ต้องจับหัวก็ได้เราแค่หมุนหาง
อ่า อันนี้เดี๋ยวเราจะลองใส่ดอกนะคะ อ๋อ นี่ก็คือหมุนครับ อ่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่า อ่า
อ่า อันนี้ก็คือลงล็อกแล้ว
ลงล็อกแล้วใช่ครับ
ลงล็อกแล้วอ่า ใส่ไปแล้ว
ส่วนเวลาเปลี่ยนหัวเนี่ย สังเกตง่ายๆมันจะมีลูกศรบอก อ่านี่เห็นไหมครับ อันนี้เป็นลูกศรเวลาเราเปลี่ยนดอก ส่วนเวลาเราคลายล็อก ล็อกนี่คือล็อกหัว
อืม
อ่ามันจะเป็นลูกศร แล้วก็ตัวล็อก เราแค่กดตรงนี้มา แล้วก็ดึงนี้ขึ้นแค่นั้นเอง
อ๋อมันเป็นล็อกว่าเปลี่ยนหัวก็ต้องมากดตรงนี้แต่ถ้าเปลี่ยนดอกกดตรงนี้อ่า
อ่ากดตรงนี้ ใช่ครับ มันจะมีสัญลักษณ์บอก อ่า เวลาใส่แค่กดลงอย่างเดียว
อืมเอ
อ่าอ่า
อ เป็นละ อ๋อ แต่เวลาใส่ก็คือ
ปล่อยเลย
ยัดเข้าไปได้เลย
อ่ายัดเข้าไปได้เลย
ไม่ต้องไปดึงอะไร โอเค
ใช่ครับแค่นั้นเอง
Okay.
ใส่ไปแล้วค่ะ
อ่า แล้วอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น อ่า ตัวนี้ลูกค้าชอบถาม เป็นตัวไฮไลท์มากเลย
อ่าตัวไฮไลท์
ลูกค้าชอบถามว่า
อันนี้ไปใช้ยังไง แล้ววิธีการใส่มันใส่ยังไง แล้วใช้แบบไหน
อ่าโอเควันนี้ผมจะมาบอกให้
ค่ะ
อันนี้คือกดสีส้มลงไป แล้วก็ใส่
อ๋อ
ส่วนเราจะเอาตั้งขนาดเนี่ย อันนี้คือต้องบอกไว้ก่อนว่า เป็นบรรทัดในการวัดความลึก
อื
ของเวลาเราจะเจาะดอก
ม อืม
สมมุติว่าดอกโรตารี่ เราอยากเจาะลงมาสักสามมิล
อืม
เราก็ใส่ดอกเข้าไป เจาะลงสักสามมิลเราก็ตั้งเลย สมมุติว่านี่ได้สามมิล
อืม
มันจะวัดจากดอกมานี่ ตั้งได้เลย
อืม มันก็จะเข้าไปลึกประมาณนี้
อ่า พอมันชนปั๊บมันก็จะไปต่อไม่ได้
อ๋อ
อ่า อันนี้เป็นบรรทัด
ไม้บรรทัดอ่ะขยับได้
ใช่ บางยี่ห้อมันก็อาจจะล็อกตายไปเลยก็ขยับ
อ๋อ ขยับได้แต่ว่ามันก็คือก็คือวัดไว้แล้ว
แค่วัดไปแล้วใช่ครับ
อ่า
แค่นั้นเอง
เอาเป็นไม้บรรทัดวัดเนาะว่าจะเอาความลึกแค่ไหนในการเจาะอ่า
ใช่ ความลึกแค่ไหนใช่ครับผม
ได้เป็นละ
นะ
ได้เป็นละ เดี๋ยวจะงงว่าแถมอะไรมาวะ
อ่า อ่าแล้วอุปกรณ์ตัวอื่นๆก็จะมีแถมทั้งดอกเจาะทั้งหมดสี่ดอก
อืม เดี๋ยวสเปคเครื่องนี่มันยังไงบ้างกี่
อ่าโอเคได้ครับ
กี่วัตต์กี่โวลต์กี่อะไร
อ่า ตัวนี้จะเป็นสว่านโรตารี่ รุ่นมันจะบอกเลยนะครับ ถ้าของ Pumpkin รุ่น ถ้าเป็นตัวเทาเนี่ยมันจะเปลี่ยน
อ๋อ
serial ใหม่ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยน serial ใหม่ มันจะเป็นพัฒนาจาก serial เดิม ถ้าตัวเดิมมันเนี่ย
อืม
มันจะเป็นส้มดำ
อืม
ตัวนั้นจะเป็นยี่สิบหก ดี เอฟ อาร์ ส่วนตัวนี้มันจะเป็นยี่สิบหก ดี เอฟ วี อ่า
อืม ยี่สิบหก ดี เอฟ วี
ใช่ อันนี้แปดร้อยวัตต์
แปดร้อยวัตต์
ใช่ยี่สิบหกมิล
ยี่สิบหกมิล
อ่า เนี่ยมันจะบอกขนาดเครื่องเลยครับ
อ่า
ยี่สิบหกมิล ความเร็วรอบก็จะบอก อ่า นะครับ
เออศูนย์ถึงสี่พันรอบต่อนาที
ศูนย์ ใช่ศูนย์ถึงสี่ อันนี้คือรอบสูงสุด ถ้ารอบต่ำสุดก็จะศูนย์ถึงเก้าร้อย
สี่พัน อ๋อ
อันนี้คือรอบต่ำสุด
มีรอบต่ำรอบสูง
ใช่ แล้วก็แรงกระแทกเนี่ยจะอยู่สามจูล
สามจูน
อ่า ใช่ กระแทก ใช่ กระแทก เวลาการเจาะสกัดอะไรเงี้ยมันจะอยู่สามจูล
อ๋อ
อ่า เป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้
ใช่
อยากฟังเสียงเครื่องไหมคะ
อ่า ถ้าลูกค้าอยาก
น่าจะมีคนอยากฟังละลองลองเสียงเครื่อง
ได้เลยครับแง่นึงอ่ะเดี๋ยวปั่นเลย
เอาเอาเจาะเสียบตรงนี้ก็ได้
มันจะหมุนกล้องมาดิ
หมุนกล้องได้ไม่เป็นไร
ได้
ได้
ไม่นะปั๊มมันก็ได้มันไม่ทำอะไร
อ๋อโอเค โอเคเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันว่าเวลาแต่ละระบบเนี่ยมันจะเป็นยังไง
อ่า อ่าเสียงเป็นยังไงโอเคครับ
อ่ะ โอ
อันนี้จะเป็นเราปรับเป็นสกัด
้ เดี๋ยวอ๋อ
อ่าเนี่ยนะครับ
เวลาสกัดมันก็จะมีปุ๊บปุ๊บปุ๊บใช่ไหม
อ่ามันจะมีเสียง
อ่าสั่นๆนิดนึง
แต่ถ้ามันปรับเป็นเจาะ เนี่ยครับ อ่า
โอ้ ดังแรงนะคะดังแรง
อันนี้อ่าอันนี้ก็เจาะไม้เจาะเหล็ก จะเสียงประมาณนี้
อืม
ส่วนเวลาปรับซ้าย
โหมดสว่าน
ใช่ครับปรับซ้ายขวาเนี่ยผมแนะนำลูกค้าเนี่ยผมเจอปัญหาบ่อยคือกดอย่างนี้เลย กดด้วยมือเดียวจริงๆเราต้องกดสองมือ
อืม
ต้องจับอย่างนี้
อ๋อเหมือนมันเหมือนเบี่ยงไปเบี่ยงมาเหมือนเล่นหมากระโดดอ่า
ใช่ครับ อ่าเหมือนเล่นม้ากระดกถ้าเรากดมือเดียวแรกๆไม่เป็นไรนานๆไปมีโอกาสหักได้เนี่ยผมจะเจอืปัญหาบ่อยเลย
อ ม อืมอืมอืม
อ่าต้องแนะนำลูกค้าให้จับสองมือกดอย่างนี้
อ่า
อ่า
เวลาปรับซ้ายปรับขวาให้ปรับแบบนี้นะคะอย่าปรับมือเดียวปรับด้วยกันสองด้านพร้อมกันอ่า
ใช่ครับ อ่าใช่ครับผม ใช่ครับ
สุดยอดสุดยอดมันเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆว่าแบบทำยังไงให้มันใช้ได้นานขึ้นนะเราต้องใช้ให้ถูกวิธีตรงนี้สำคัญค่ะ
ใช่ครับผม อ่าใช่ครับ ใช่เพราะลูกค้าบางคนเนี่ยชอบว่าน้องทำไมมันหักบ่อยหักบ่อยยังเลยหักบ่อยยังเลยพี่ปรับยังไงพี่ปรับผมดูหน่อยผมก็จะสอบถามลูกค้าอย่างนี้ถ้าลูกค้าท่านไหนมีข้อมูลเครื่องมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็มาสอบถามได้ผมให้ข้อมูลได้
เออ อ่า อืม เพราะว่าพี่ช่างเขาเรียกว่าอะไรพี่อูจะเจอแบบว่าปัญหามาเยอะไงก็จะสามารถแบบบอกได้ว่าเอ้ยที่เจอแบบเนี้ยเนื่องจากทำแบบไหนมาอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับอ่า
ค่ะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูว่าในเนี้ยในกล่องเนี้ยมีอะไรแถมมั่งอ่า
ได้ครับผม ส่วนในกล่องเปิดกล่องออกมาเนาะมันก็จะมีใบ
อ่า
อ่าใบคู่มือ ใบคู่มือแถมให้
อ่า
อ่าหนึ่งเล่ม คู่มือหนึ่งเล่มแล้วก็ใบรับประกัน
โอเค
อ่า
รับประกันเออรับประกันยังไงนะคะ
อ่าสินค้าตัวนี้รับประกันหกเดือนครับผม
หกเดือน
ใช่ครับผมอ่านี่รับประกันหกเดือน
อ่า เดือนหกเดือนในส่วนของเอ่อ
หรือ อ่าตัวทุ่นกับ
ตัวทุ่นอ่า
อ่าตัวหรือหรือชาวบ้านเขาเรียกกันมอเตอร์
อ่า
อ่ารับประกันตัวมอเตอร์แต่ถ้าเครื่องใช้งานไปมีปัญหาอะไรไม่สะดวกเข้าบริษัทอย่างเงี้ยสามารถโทรสอบถามได้เพราะด้านหลังจะมีเบอร์ห้องช่างครับสามารถสอบถามได้อ่า
อืม อืม โอเค
เงื่อนไขการรับประกันก็จะมีข้างในนี้ อ่า
อืม
การรับประกันยังไงการใช้งานมีอะไรยังไงสามารถอ่านดูได้ถ้าลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกอ่านส่วนมากไม่ค่อยเห็นช่างอ่านเท่าไหร่
โอ อืมอืมอืมได้มีปัญหาโทรถามเลยก็ได้เออ
โทรถามอย่างเดียวเลยก็ได้ครับ แล้วอุปกรณ์ตัวต่อไปก็จะเป็นแปรงถ่าน
แถม
ใช่มันจะมีแปรงถ่านอ๋อ
ทาน
ไหนวะ เอ้า เป็นซองนี้มี เนี่ยแปรงถ่านหายไปไหนวะอ๋อนี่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 
อ๋ออันนี้ เออ
นี่ครับอันนี้แปรงถ่านแถมให้คู่หนึ่ง
อ่า
อ่าอันนี้แปรงถ่านแถมคู่หนึ่ง
มันมีในเครื่องอยู่แล้วแล้วก็แถมไปอีก
อ่า แถมไปอีกคู่คู่หนึ่งหรือ
หนึ่งคู่ มันใช้เป็นใช้ทีละคู่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับเวลาเรามาซื้อเราต้องเอาตัวอย่างมา
เปลี่ยนทีละคู่อ่า
ใช่เปลี่ยนทีละคู่อย่างเงี้ย แล้วก็จะมีดอกแถมให้ อ่า อันนี้จะเป็นดอกสกัดสองดอก อ่า สกัด
อืม
แบนดอกหนึ่งแหลมดอกหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นดอกเจาะปูนทั้งหมดสี่ดอก
สี่ดอกนี่
จะมีตั้งแต่สิบแปดมิล อ่า แล้วก็สิบมิลครับผม
อ่า
อ่า ส่วนตัวต่อไปก็เป็นแปดมิล
อ่า
อันนี้แล้วก็
อันนี้เล็กสุด
อันนี้เล็กสุดจะเป็นหกมิลครับผมอ่า
หกมิล
แถมให้ทั้งหมดสี่ดอก
สี่ดอก
อ่า แล้วก็เป็น
แล้วก็อันนี้หัวอันนี้ก็แถมใช่ไหมคะ
เป็นหัวเปลี่ยน อ่า หัวเปลี่ยนใช่ครับ หัวเปลี่ยนเนี่ยไว้ตรงนี้
หัวเปลี่ยนตรงนี้
อ่า จะถอดนี่
อันนี้เอาไว้ใช้กับอะไรนะ
อันนี้ใช้ดอกแบบ ดอกแกนกลมทั่วไป
อ๋อ
ดอกเจาะไม้เจาะเหล็กที่เป็นแกนกลม
อ๋อ
อ่า เป็นดอกสว่านแกนกลมประมาณไม่เกินสิบหกมิล
อื
ก็ใช้กับหัวนี้ได้
ม
อ่า เพราะข้างเครื่องไอ้ข้างหัวเนี่ยมันจะบอกอยู่ว่าใช้ได้ถึงเท่าไหร่
อืมที่หัวที่หัวนี่มันจะมีบอกอยู่ว่าใช้ได้ถึงเท่าไหร่นะคะ
อ่า ใช่ ใช่ครับ
อ่า
อ่า
โอ้โห
แล้วเป็นกล่องสวยๆแบบนี้
อ่ากล่องสีส้มๆ เห็นชัด วางตรงไหนแบบมองไม่เห็นวางไว้ตรงไหนวะ โอ้โห สี แค่สีก็แสบตานะคะ
อ่า
อ่า
ช่างนี้ขโมยไม่ได้แล้ว เพราะมีจุดลงจุดล็อกให้อย่างดีแล้ว
<laughs> เดินไปนี่คือเออ
อ่า
โอ้ถนัดกระชับมือมากเลยนะคะชุดนี้
ใช่ครับ
ก็คือถ้ากลัวอะไรหายยัดใส่กล่องยัดใส่กล่องแล้วก็หิ้วหิ้วไปพร้อมกันเลยทีเดียวเนาะโอเคโอ้แล้วถ้าใครนะคะ มีคำถามนะคะ อยากสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการใช้งานรายละเอียดอะไรเงี้ย ก็สามารถทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบมาให้นะคะก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่อุมากเลยนะคะสำหรับการมาให้ความรู้ในเรื่องของสว่านโรตารี่สามระบบเนาะโอ้โห
ราคาขายเท่าไหร่ ครับผม
ครบเลยนะได้เครื่องนี้ไปครบเลยนะเอองานนี่การจบเลยแล้วก็ได้ของแถมนี่ก็โอ้โหสุดยอดอยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างใต้นะคะ ใครสนใจก็ไปสอบถามสั่งซื้อกันได้นะคะ รายละเอียดอยู่ในคำอธิบายนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่อู๋กันไปแล้วเนาะก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าจะมารีวิวอะไร ส่วนวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ